เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม นายวิรุฬ พรรณเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัดสุโขทัย สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย ประชาสัมพันธ์จังหวัดสุโขทัย และนายกเทศมนตรีผู้บริหารเทศบาลเมืองสุโขทัยธานี ลงพื้นที่ตรวจติดตามราคาสินค้า โดยเฉพาะเนื้อสุกรชำแหละที่มีราคาที่สูงขึ้น รวมถึงสินค้าอื่นๆและตรวจมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ตลาดสดในเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยธานี พร้อมแนะนำพ่อค้าแม่ค้าให้จำหน่ายสินค้าในราคายุติธรรม และติดป้ายราคาสินค้าอย่างชัดเจน และส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้น โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยกล่าวว่า เพื่อนำผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ลงติดตามให้เกิดความเป็นธรรมแก่ผู้บริโภค ด้านพ่อค้าแม่ค้าจำหน่ายเนื้อสุกรชำแหละกล่าวว่า ในช่วงนี้ราคาจำหน่ายสุกรชำแหละมีราคาสูงขึ้นมาก ผู้ขายหรือพ่อค้าแม่ค้าก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน เนื่องจากจำนวนคนซื้อลดลง ส่งผลให้รายได้จากการจำหน่ายลดลงจากเดิมประมาณร้อยละห้าสิบ จึงจำเป็นต้องลดปริมาณการจำหน่ายเนื้อสุกรชำแหละลงจากเดิม ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยจึงได้กล่าวขอความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้าให้จำหน่ายเนื้อสุกรชำแหละในราคายุติธรรม และติดป้ายราคาสินค้าอย่างชัดเจน พร้อมเน้นย้ำให้พ่อค้าแม่ค้าและผู้บริโภคต้องดำเนินการตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ นอกจากนี้จะส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยว เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยให้มากขึ้น เพื่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดสุโขทัยให้ดีขึ้น ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน
แม่แม่เอาอันนี้เขียนด้านหลัง
นี่หัวหมูมาจากไหนเนี่ย ซี พี เมทาโกหรือจากฟาร์ม ผมเห็นสารเขาไม่ยากบางวันเอาหัวหมูไปไหว้ผมว่าเออดีแสดงว่า
ลดลงจ้า ขายไม่ดีอะคนไม่มี นี่ก็ไม่ได้สั่งของ ขายของเก่ามาดู ครับครับ
ทำพะโล้ทำอะไร ไม่ได้ทำโลเลย ตลาดเงียบมาก พยาบาลไปหน่อยขายถูกกว่า
ก็ถูกกว่าเลย
ใช่ ที่ถามแม่แล้วพี่บอกไม่มี ขายดีไหม
คนเงียบกลางวันก็นอน
ขายดีไหม พอได้เรื่อยๆนี่มาซื้อเหรอ
นี่ตั้งแต่ตีสามตีสี่ไง
เดินมานี่มาไม่เลย เดี๋ยวได้มาได้มา